ดูคลิปข้างต้นที่ไป Universal Studio Beijing แล้วใช่ไหมที่ปักกิ่งนะก็คือใหญ่มากแล้วก็เป็นอะไรที่ ถามว่าคุ้มค่าไหมที่ไป <laughs> อันนี้จริงๆนะ เข้าไปข้างในก็ สิบโมงครึ่งแล้ว จริงๆอ่ะที่ Universal ก็คือเปิดประมาณ เก้าโมง แต่ถ้าใครอยากเข้าไปเล่นเข้าไปอะไร จริงๆเขาเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกา เก้าถึงสิบแปด อ่ะ แต่คนคงคงคือคนคงจะไม่อยู่ถึงขนาดนั้นน่ะเอาจริงๆ เออ แล้วอีกอย่างคือคือใหญ่มาก ถ้าใครชอบอะไรไปตรงนั้นก่อนเลย อย่างเช่นเดินเข้าประตูใช่ไหม สแกนหน้านั่นเนี่ยเรียบร้อย จุดแรกที่จะได้เจอก็คือฮอลลีวูด ถ้าเดินตามแผนที่เลยนะ ก็จะมีฮอลลีวูด เดินไปก็จะมีพวก Transformer เดินไปอีกก็จะเป็นเครื่องเล่น adventure แล้วก็เป็น Jurassic Park แล้วก็วนออกมาก็จะมาถึงตรง Harry Potter แล้วก็ Minion Land ก็คือ Funland Minion Land ก็คือที่ที่เด็กชอบไปเล่น เพราะเครื่องเล่นจะไม่ค่อยแบบ แรง ไม่ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ ก็จะเป็น Minion Land ก็จะเป็นแบบ ดูแบบน่ารักน่ารักไปเลยอะไรเงี้ย ถามว่าที่พี่ไปเนี่ยก็จะมีตรงฮอลลีวูดเดินผ่านเนี่ยแล้วตรงฮอลลีวูดคือแบบ คือตึกสวยงามมากไหมถ้าใครจะไปถ่ายรูปซื้อของแนะนำว่าคุ้ม แต่ถ้าให้ไปแล้วต่อคิวยาวๆ นานมาก ต่อคิวนานมากเป็นชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง แต่เวลาเล่นเครื่องเล่นแค่ห้านาทีถึงห้านาทีไม่เกินสิบนาทีด้วยซ้ำ ตอนพี่ไปก็คือต่อไปเล่นมินเนี่ยน ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเครื่องเล่นที่แบบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ที่จริงอ่ะมันคือ ทรี ดี ก็คือ สาม ดี ในห้องแล้วนั่งอยู่ที่เครื่องเล่นก็คือนั่ง นั่งอยู่ที่เครื่องเล่นแล้วเขาให้ยกมือขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็จะขยับแล้วก็ขยับแล้วเหมือนเราเล่นแบบใน ทรี ดี อ่ะในจออ่ะแต่เล่นไปเล่นมาอยากอ้วกมากเลย อันนี้จริงๆไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะ คือเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์เวลานั้นเพราะว่ามันเขย่าเขย่าแบบโยกโยกเหมือนกับเวลาเราเล่น ทรี ดี อ่ะเหมือนเห็นโอ้ยแบบเหมือนกับความรู้สึกมันจะตกลงไปเขาก็จะใช้ความรู้สึกเออใช้การเขย่าขยับขยายอะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบเหมือนเราเขาเรียกว่าเหมือนเราขับรถในตู้เครื่องเล่นน่ะแต่ในจอก็คือมันเล่นจริงๆอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะเออเป็น ทรี ดี อ่ะ แล้วมันก็รู้สึกมันเขย่าเกินไปแล้วมันก็รู้สึกอยากอ้วก เออ มันไม่ได้เล่นเครื่องเล่นที่แบบออกไปข้างนอก แล้วก็แบบอู้มีความเสียว มีความอะไรที่แบบโอ้โหแบบตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาไม่ได้เล่นเพราะว่าตอนนั้นน่ะน่าจะหิมะตกด้วย แล้วก็เครื่องเล่นเขาอาจจะไม่ได้แบบพร้อมไปทุกอย่างอะไรเงี้ย อืม ก็นี่แหละเครื่องเล่น แล้วเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นอะคือต่อคิวยาวมาก ถ้าเป็นช่วงหน้าเทศกาลอย่างเช่นตอนที่พี่ไปคือสิบสี่กุมภาพันธ์คือวันวาเลนไทน์แล้วขายโปรโปรโมชั่นด้วย ตอนพี่ซื้อตั๋วคือเพื่อนซื้อให้นะ เพื่อนซื้อให้ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบห้าหยวนก็ประมาณนี้ แต่ปกติราคาปกติประมาณสี่ร้อยหยวน แล้วมันมีราคา วี ไอ พี ด้วย ถ้าใครมีกระตังหน่อย ถ้าไม่อยากเสียเวลาในการต่อ อยากเล่นเครื่องเล่นทุกอย่าง อยากทำทุกอย่าง ก็เสียตังค์มาอีกหน่อย เป็น วี ไอ พี ก็คือไม่เสียเวลาด้วย ได้เล่นทุกอย่าง แล้วลัดทางคนอื่นเนี่ย <laughs> คือลัดคนอื่นไปอีกอ่ะ ก็คือแบบไม่ต้องไปต่อคิวยาวๆรอ ก็คือเดินเข้าไปสแกนหน้าปุ๊บได้เล่นเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ วี ไอ พี มาก คือจ่ายแพง แต่ประหยัดเวลา แต่ถ้าซื้อถูกก็ต้องเดิน แล้วก็รอต่อแถว มันทำให้แบบไม่สนุกอ่ะ แล้วมันเสียอารมณ์มากอ่ะ แล้วอาหารในนั้นอ่ะก็จะค่อนข้างแพง ถ้าใครห่อไปได้ก็ห่อไปห่อน้ำก็ได้ ถ้าใครอยากไปกินอยู่ในนั้นสักมื้อเดียวก็พออะไรเงี้ย ตอนเที่ยงหรืออะไรเงี้ย ก็ซื้อได้ ถ้าถ้าซื้อเออ แต่ถ้าแบบจะห่อไปกินก็ห่อไปได้ไม่มีใครว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าก็พวกขนม snack อะไรเงี้ยสามารถไปได้น้ำอะไรก็ห่อไปได้อยู่ ก็คือใส่น้ำก็มีน้ำใช่ไหมที่เราจะหิวอะไรเงี้ย ก็กรอกน้ำไป ขนม snack อะไรก็ได้ขนมปงขนมปังอะไรเพื่อแบบไม่ให้หิว เพราะในนั้นน่ะราคาอาหารประมาณสี่สิบขึ้นไปเลยนะห้าสิบขึ้นไปด้วยซ้ำอ่ะเออคือแพงนะห้าสิบหยวน บางทีหกสิบอาหารเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่านูโดอ่ะเออบะหมี่อะไรอ่ะของจีนอ่ะก็หกสิบแปดหยวนแล้วอ่ะอยู่ในแถวแถวตรงมินเนี่ยนแลนด์นี่แหละที่เห็นโอ้โหราคาแพงมีเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ก็แปดสิบแล้วอ่ะโอ้โหแต่เขาเซ็ตก็จะใหญ่มากคือ portion ก็จะใหญ่แต่ถามว่ามันคุ้มกับราคาที่จ่ายไปมันค่อนข้างแพงนะอย่างเช่นพี่ไปตรงแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะมี butter beer อันนี้ต้องไปลองนะคืออยากให้ไปลองก็คือมันอร่อยอ่ะมันเป็นครีมข้างบนอ่ะเขาเหลือนมันเรียกฟองเบียร์ใช่ไหมมันจะเป็นครีมข้างบนเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูก็คือมันเป็นมันเป็นครีมข้างบนแล้วมันข้างล่างมันจะเป็นซ่าๆรสชาติแปลกๆมันก็ไม่ได้เหมือนเบียร์นะมันเหมือนกับอ่า sparky เขาเรียกว่า spark เออน้ำมันจะเป็นแบบซ่าๆเป็นหอมๆแบบอารมณ์ไม่ได้เหมือนเบียร์มากอะแต่ก็คือเขาไม่ขายแอลกอฮอล์ข้างในนะเพราะเขาไม่อยากให้แบบคนแบบเมาอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเขาก็จะขายแบบเครื่องดื่มแบบซ่าๆอย่างเช่นโค้กสไปซ์อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยประมาณสิบห้าหยวนมั้งอยู่ข้างในอ่ะอืมก็พวกอาหารก็จะค่อนข้างแพงแต่ไอ้ butter beer อยู่ที่ อ่าแฮร์รี่พอตเตอร์น่าน่าลองนะ เพราะมีที่เดียวที่ขายเออตรงแฮร์รี่พอตเตอร์ถ้าใครชอบแฮร์รี่พอตเตอร์จริงคือไปเลย มีที่ซื้อเยอะมาก มีไม้คาถา มีอะไรชุดพ็อปแพปโอ้โห คนใส่พ็อปไปก็มีนะแบบพ็อปแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าไปในเมืองแฮร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเออมีคนชอบก็ชอบนะ ถ้าใครจะไปเล่นเครื่องเล่นนี่ต้องทำใจว่าต้องต่อเยอะต่อคิวยาว แต่ละจุดก็จะมีร้านอาหารด้วย ซูเปอร์แฮร์รี่ก็จะมีจูราสสิกก็จะมี Jurassic Park พี่ไม่เห็นเขากินไก่เออ เห็นเขากินไก่แบบไก่แบบชิ้นแบบใหญ่มากอะประมาณแบบกำมือหนึ่งอะน่องไก่ประมาณว่าขายเป็นแบบ signature ว่าเออแบบอ่าไดโนเสาร์ไปกินไก่ <laughs> ขาไก่ขาเนื้ออะไรโหไก่ใหญ่มากเหมือนเป็นไก่ย่างอะไรเงี้ยอบไก่อบไก่ย่างแล้วเขาก็กินกันเออแสดงว่าแต่ละจุดเนี่ยจะมีอาหารขาย แล้วก็มี Transformer ใช่ไหม Transformer นี่ก็แบบโหเจ๋งมาก มี Bumblebee อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออคือชอบมากแต่ว่า Bumblebee มันจะมีจุดถ่ายรูปแต่ละที่อย่างเช่น ตรงที่พี่เห็นตรง Bumblebee น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปนะ คิดว่านะ เพราะมันจะเป็นเครื่องเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีมินเนี่ยนก็จะมีตัวมินเนี่ยนก็คือคนใส่อ่าคอสเพย์ไหมเขาใส่แบบพอปลงไปแล้วก็ให้เด็กๆถ่ายรูปกับมินเนี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเสียค่าใช้จ่ายไหมอาจจะต้องเสียเพิ่มนะ อันนี้คิดว่านะ แล้วในตรงมินเนี่ยนแลนด์เนี่ยก็จะเป็นแบบมีเครื่องเล่นเหมือนเขาเรียกเหมือน อ่าชุดลูกบาสอะไรอย่างเงี้ย สามสิบห้าหยวนนี่แหละมั้งชุดลูกบงลูกบาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับเขาเรียกเหมือนปาโป่งบ้านเราเหมือนเทศกาลที่มันมีการละเล่นอะไรเนี่ยที่แบบได้ของรางวัลได้ตุ๊กตงลูกตาอะไรเงี้ยในมินเนียนแลนด์ก็เยอะเออจะเป็นพวกเครื่องเล่นเยอะอะไรเงี้ย ถามว่าฮอลลีวูดฮอลลีวูดฮอลลีวูดนี่ส่วนมากคนจะมาซื้อของมากกว่า น่าจะเป็นข้างหน้าตรงนี้คือที่ซื้อของเออแล้วก็จะมีโชว์ตรงกลางถนนเนี่ยก็จะมีโชว์อยู่แล้ว ตรงฮอลลีวูดเนี่ยไม่มีอะไรมากคือไว้ที่ช้อปปิ้งซื้อของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแบรนด์เดียวอะไร และแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีของขายที่ระลึกแต่ละที่ทุกอันเลยมินเนี่ยนพี่เข้าไปเล่นเสร็จแล้วปุ๊บ พอออกมาปุ๊บเนี่ยก็เป็นช็อปเลย <laughs> ต่อแถวนานมาก ออกมาปุ๊บเป็นช็อปเลยก็ช็อปมินเนี่ยนของมินนงมินเนี่ยนอะไรโอ้โหเยอะมากอะไรเงี้ยถ้าใครชอบอะไรไปอันนั้นก่อน อย่างเช่นถ้าชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เดินไปหาแฮร์รี่ก่อนเลย เพราะมันต่อคิวยาวมาก อันนี้จริงๆบอกไว้เลยนะ trick ว่าถ้าอยากจะไปตรงไหนก่อนเธอชอบอะไรมากๆอันนั้นก่อนไปอันนั้นก่อน เพราะมันจะได้เสียเวลาในการต่อแถว นาน ประมาณเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลย คือยืนคือวันนี้พี่กลับมาคือแบบระบมมาก <laughs> คือคือแบบ คือยืนทั้งวันอะจนปวดหลังปวดเอวอะถ้าใครพ่อแม่คนไหนจะพาลูกไปก็ต้องพร้อมด้วยนะอันนี้จริงๆ หรือว่าจะเอา ผู้สูงอายุไปก็ไม่ค่อยแนะนำให้ผู้สูงอายุไปหรอก เพราะว่าเราเห็นอะคนแก่เขาถือไอ้เก้าอี้แบบพกพาอะแบบนั่งได้อะไปด้วยเพราะว่าคนแก่เดินเยอะก็ต้องปวดแขนปวดขาอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ซื้อพกอ่าอ่าอะไรนะ อ่าเขาเรียกว่าเก้าอี้พับใช่ไหมแบบพกพาไปนั่งเออก็เจ๋งอะเอออันนั้นจริงๆไม่ควรพาคนแก่ไปนะเพราะว่าลำบากสำหรับคนแก่นะพ่อแม่ที่มีแบบกำลังแบบ energy อะพาลูกไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้แนะนำแต่แนะนำว่าถ้าใครไม่อยากเล่นหรือต่อเครื่องเล่นให้เสียเวลาก็ถ่ายรูปกันแล้วกัน ตรงแถวไหนนะแถวตรง มันจะมีตรงวังใช่ไหมมีวังที่เมืองจีนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอ่ะเรื่องอะไรอ่ะที่มันเป็นมังกรอ่ะมังกรสีดำๆจำชื่อไม่ได้ฮะอยู่ดีพี่ก็ลืมชื่ออีกแล้วเป็นมังกรสีดำเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยแหละเป็นพวกแบบดิส เขาเรียกว่าอะไรเป็นดิสนีย์เป็นอะไรเป็น Universal คือมันเคยคือมันอยู่ในการ์ตูนที่เขาทำอ่ะ คือแต่ละพื้นที่นี่คือสวยมาก ขนาดพี่เข้าไปในกังฟูแพนด้า อาหารในกังฟูแพนด้าก็มีให้เลือกไม่เยอะนะ พี่พี่ก็ถ่ายมาอยู่ อ่าแต่มินเนี่ยนแลนด์เนี่ยจะจะมีน่าจะมีแฮมเบอร์เกอร์กับอ่า บะหมี่มั้งเขาเรียกว่า noodle ใช่ไหมเออบะหมี่ มันก็เรียก noodle แหละ แต่หมายถึงว่ามันก็มีหลายแบบ ก็จะเป็น มันจะเผ็ดๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ชามแบบใหญ่แบบใหญ่มากแบบใหญ่จริงๆอะ เท่าเนี้ยเขาเรียกว่ากะละมังไหม <laughs> คือใหญ่จริงเออแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างไปแต่ที่พี่เห็นนะเขาก็จะมีจุดกินข้าวที่แตกต่างกันไปอ่าแล้วแต่คนชอบนะโอเคนะ เนี่ยบอกเลยทริค แล้วแผนที่เดี๋ยวจะติดไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอแล้วกันนะเผื่อใครแบบจะเตรียมตัวไปอะไรอย่างเงี้ย มันมีแอปด้วยแฮะ แต่ว่าแอปสแกนก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะว่าเป็นภาษาจีนหมดเลยจ้า Waterland เนี่ยรู้สึกว่าพี่ไม่ได้เข้าไปนะ Waterland เพราะว่าเขาน่าจะยังไม่เปิดคิดว่านะ เพราะจริงๆมันใหญ่มาก น่าจะยังไม่เปิดเพราะไม่ใช่ช่วงแบบช่วงเล่นช่วงน้ำอะ Waterland เออพอ Water Water World ไม่ใช่ Waterland Water World ก็คือ น่าจะเป็นอะไรอะจะเป็นสวนน้ำป่ะ เออ คิดว่านะ คิดว่า แต่เขาไม่ได้เปิดนะตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวหิมะตก ก็ต้องเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วแหละ มันก็เป็นน้ำอยู่แหละ แต่หมายถึงว่ามันยังอากาศเย็น คือวันที่พี่ไปคือหิมะมันตก เออ แล้ววันวาเลนไทน์แล้วคนแบบไป puppy love กัน เป็นคู่กันไปด้วยกัน เห็นแล้วอิจฉาจังเลย <laughs> เพราะแฟนพี่ไม่ได้ไป แฟนพี่ว่าตั๋วค่อนข้างแพงนะ แพง แล้วก็แบบ ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่ไปอ่ะ เออ มันแพงเกินไป แต่ก็เชื่อไหมคนที่ไปแล้วอ่ะจะไม่ไปอีก <laughs> เพราะว่าค่าตั๋วมันแพงมาก ก็คือถามว่าคุ้มไหม ก็รู้สึกว่าไม่คุ้มที่ไปแล้วแบบไม่ได้เล่นเครื่องเล่นทุกอย่างนะ อันนี้จริงรู้สึกว่าไม่คุ้มตรงที่ว่าไม่ได้เล่นเครื่องเล่นทุกอย่างเลย แต่ถามว่าไปแล้วอ่ะ คนไม่ไปครั้งที่สองอีกแน่นอน ก็คือสมมุติอ่ะถ้าไปอย่างเงี้ยอาจจะไปแล้วไปหิ้วของอ่ะอันนั้นอาจจะไปใช่ป่ะ แต่เพราะว่า ที่จะไปอ่ะ ที่หิ้วของรู้ไหมทำไม เพราะว่ามันมีไม้คทาคนที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มีทั่วโลกใช่ไหม ถ้าคนแบบอยากได้ของแท้ก็คือของเป็นลิขสิทธิ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย ไม่ใช่ก๊อปปี้ของแท้ก็คือ แพงอ่ะ ของแพงมาก ขนาดแบบเสื้อตัวนึงก็ประมาณสองร้อยสามร้อยหยวนแล้วอะไรเงี้ย หลายพันแล้วอ่ะ เออ คือแบรนด์คือแบรนด์แท้ไม่ก๊อปคือของแท้หมดเลย จีนบางทีอ่ะเขาก็คิดว่าเออจีนแม่งแบบมีแต่ก๊อปปี้นะ แต่จริงๆอ่ะคนจีนอ่ะใช้แบรนด์แท้นะ แล้วใช้ของแท้ด้วยนะ ถ้าคนในเมืองอ่ะเขาใช้แบรนด์แท้เขาไม่ใช้ของก๊อปปี้นะ ไม่ใช่ก๊อปปี้เซินเจิ้นนะ <laughs> อะไรเงี้ย ในเมืองปักกิ่งอ่ะเขาใช้แบรนด์แท้กันทุกคนดูได้เลยแบบ ดูออกเลยว่าเป็นของแท้อะเขาไม่ไม่ใส่แบบอ่าของกรอบกันอ่ะ เออ เข้าใจไหมในเนี้ย แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะแบบ อยู่ที่พื้นที่ไง เพราะว่าเซินเจิ้นอาจจะเป็นแบบ พื้นที่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรทำของก๊อปเยอะอะไรเงี้ย แต่ในปักกิ่งอ่ะ คนปักกิ่งจริงๆอ่ะเขาใส่แบรนด์เนมของแท้กันหมดเลย ของที่เขาซื้อเขาก็ซื้อแบรนด์เนมเออเขาซื้อของแท้หมดเลย ใน Universal คือแท้หมดเลยนะ <laughs> ทุกคน ถ้าใครไปแล้วคิดว่าจะไปหิ้วของให้เพื่อนอ่ะคุ้ม <laughs> อันนี้จริงๆ ถ้าใครไปแล้วหิ้วของให้เพื่อนแบบเพื่อนชอบอะไรเงี้ย ว่าจ่ายหนักไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าของมันแท้แล้วราคามันค่อนข้างสูงเหมือนกัน อืม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะ ถามว่าวันวันหนึ่ง เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกา พี่ว่าก็ยังเล่นไม่หมดอะถ้าแบบต่อคิวเองนะ ถ้าใครมีกระตังหน่อย แนะนำว่าให้ซื้อบัตร วี ไอ พี ไปเลย ไม่ต้องต่อคิว แล้วก็ได้เล่นกับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ภายในวันเดียว แต่ถ้าบัตรธรรมดามันไม่คุ้ม ก็คือถ่ายรูป ไปเล่นสักหนึ่งอย่าง แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน อันนั้นอะไรอะไรเงี้ย ใช้ชีวิตอยู่ในนั้น แค่นั้น แล้วก็ถ่ายรูป <laughs> อันนั้นคุ้มอยู่ แต่ รู้สึกว่าบัตรธรรมดาไม่คุ้มมาก เพราะมันต้องรอ แล้วคนก็เยอะ แล้วช่วงหน้าเทศกาลทุกทุกเทศกาลอ่ะ คนจีนจะเยอะทุกทุกครั้ง พี่ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมคนมันเยอะอย่างงี้ เพราะคนจีนประชากรเขาเยอะไง แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห แผนที่มันโคตรใหญ่อ่ะ ก็เลยว่า เออ เขาเข้าใจนะเมืองเขาเป็นแผ่นดินใหญ่ แล้วแบบคนเยอะมากอะไร มันก็คุ้มค่าว่าวันวันหนึ่งเขาน่าจะได้แบบหลายหลายร้อยล้านมาก <laughs> หลายล้านมาก คือแบบ ถือเงินไปพันหยวนก็ยังไม่พออะ จริงๆหมื่นหยวนก็ไม่รู้จะพอไหมอะ ถ้าแบบจะเล่นทุกอย่าง ซื้อของทุกอย่างที่อยากได้ หมื่นหนึ่งหมื่นหยวนก็ไม่พอ <laughs> โอเค ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย